สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะชมสวนทุเรียนนำกันเด้อครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ของพ่อแหลมยังยื่นบ้านสันกำแพงตำบลรับรออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร เหตุที่ผมสิพาไปชมก็เพราะว่าพ่อแหลมปลูกทุเรียน แปลงนี้มา30กว่าปีแล้วครับ แล้วว่าเราปลูกหลังพายุเกประมาณ 2-3 ปีนั่นแหละ เห็นแล้วว่าจังสัน ที่น่าสนใจก็คือทุเรียนพ่อแหลมมีความสมบูรณ์แข็งแรง บ่มีโรคออกหน่วยดกทุกๆปีนะครับ ก็แวะมาชมสวนทุเรียนนำกันเด้อครับ
โอ้ จักปีแล้วดิ ทุเรียนเนี่ย
หลายปีแล้วเป็นกว่าปานนั้น
เนาะ
ตัวนี้เฮ้ย
อืม รุ่นใดบุเนี่ยเนาะ
ทำทุเรียนบ้านเถอะเด้อ
ครับเออฮะ
อันนั้นก็เป็นก้อนนี่ก็เป็นก้อน
อืมเบิ่งอ่ะ มึงเต็มต้นเลยครับ
โอ้ยเป็นต้นมันแน่พุ่นนะ
ไม่เลี้ยงดอกเขาก็ใบมันแต่ละเดี๋ยวใบมันดีครับ งาม
แต่ว่าไอ้หน่วยเต็มต้นเลยนะครับเนี่ย
เต็มเบิดนี่
งานนี่ก็ได้เครื่องรถเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว
เวลาเกิดมันจะหุ่นเลยลงสระ
ต้นละครึ่งรถนั่นล่ะนี่
ว่าได้เลย
อืม
สองต้นทนแล้วนี่บ่ต้องให้หลาย
ครับนั่นแหละ
หลายเลยนี่
เบิ่ง
มันจะได้มือละสามต้นบ่คนตัด
เบิ่งโอ้
เขา
นี่เดี๋ยวครับเขา
บางอย่างเดี๋ยวหน่วยมันหูแต่ว่ามักใบมันเดี๋ยวเลย
อืม
ทำการทำใบมันนี่เบิ่ง มันนี่ใบมันใบทุเรียนมันไผ่ก็ใบย่าง
ใบตั้งแต่ใบย่าง
ไอ้จักปีครับแปลงนี่
แปลงนี่จี
ครับ
หลังเกอยู่
หลังเก
ละ
20 ปี
เขาปลูกหลังเกทั้งนั้นเนาะ
แต่
อืม
บ่40 50หรอก
ก็กำลังพายุเกดิ
หลังพายุเก
หลัง
ปี33 33 34พูดนี่แพพวกนี้
พายุเกเขาทำมาทางแปลง
โอ้
เออ
อืม
แสดงว่า3 4 3 5พูดเท่านั้นพายุเก30 32
ไอ้ งาหนึงก็เท่ากับต้นน้อยต้นหนึงเนาะ
โอ้โห
เขาบอกว่าเราออกรุ่นเราออกเข้าไป
โอ้โห
เบิ่ง นี่ล่ะคือทุเรียนครับ
เปิดแม่เจ
วัดไหน
เอาคักเว้าเนี่ย โอ้ยเบิ่งดาวเป็นก้อน อีกแปลงหนึ่ง
นี่คือสวนทุเรียนแท้ๆเลยเนี่ย อ่อนซ้อเลย เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่
หลายหลายกว่าผุนลุกคักเนาะลุก ซ้ำกันกับแปลงสาม
ครับ นี่ มีต้นใหญ่ๆครับ ทุเรียนดีกระดกคัก เบิ่ง ปาดว่ะ คือดกคักดกเนี่ย เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ อ๋อนี่
ลูกสะใภ้
อันนี้ก็แปลงที่3ของพ่อแหลมนะครับ ครับ
เจ้าตัดแล้วว่ามือหนึงอ่ะ
นี่แหละคืออาชีพทำสวนทุเรียนอย่างแท้จริงนะครับ เบิ่งมาแล้วสองแปลง เป็นทุเรียนที่มีอายุ หลายปีครับ พามาเบิงสวนทุเรียน <coughs> ของพ่อแหลม บ้านสันกำแพง อันนี้ก็คือทุเรียนแปลงที่3ของเพิ่นนะ เบิ่ง ทุเรียนเพิ่นหลายปีแล้วครับ30กว่าปีแล้ว แปลงนี้เป็นแปลงที่3แปลงแรกก็เป็นทุเรียน7ปี แปลงที่2กับทุเรียนก็เล่าๆรุ่นเดียวกันนี่แหละครับมันนี้ สังเกตเบิ่งใบงามขนาดใบ เขาเรียก มืออาชีพนะครับอันนี้ก็เมืออาชีพในการทำสวนทุเรียนครับ โอ้เพื่อเทศบันไดขึ้น บันไดสองชั้น ดกคักดกเป็นตาดาออนซ่อนนะครับ กับ คนอีสานyoutube ก็มารอเบิงสวนทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียน ที่เพิ่นดูแล ได้ดีครับ มันดกคักดกแน่ ก็ถือว่าอีกเจ้าหนึ่งที่เพิ่นดูแลทุเรียนได้ครับ เพราะว่า หัวใจสำคัญคือ สภาพอากาศผู้ใดบ่สามารถดูแลทุเรียนได้มันก็สิหล่นสิสะบัดหน่วย มาเลาะทางนี้อีก มีจุดหนึ่ง มาเบิ่งบ่ทั่วสวนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มีบุญบั้งไฟเพิ่นก็ต้องไปเบิ่งเขาจุดบั้งไฟนำก็เลยมาเลาะสวนหน่อยหนึ่ง เห็นแล้วรู้สึกอ่อนซ้อนเลย <laughs> อู้ ปวดต้นอ่อนเต้นเนี่ย นี่ หน่วยเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง อากาศครึ้มจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตก
จากการพูดคุยสอบถามเราก็ตอบแบบฟังง่ายๆว่า เราเน้นที่ระบบราก โดยทางดินก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ และก็ฉีดบำรุงทางใบ ส่วนประกอบอื่นๆก็มีอย่างกันแมลง ป้องกันหนอน มีฮิวมิก เราก็ว่าจะสั่นนะครับ และก็อย่าให้ขาดน้ำ ต้องมีความพร้อมเมื่อทุเรียนต้องการน้ำ ซึ่งพ่อแหลมก็เน้นย้ำเรื่องระบบรากต้องแข็งแรงระว่าซั่นนะครับ ต้นทุเรียนก็จะมีความสมบูรณ์ปัญหาอื่นๆก็จะเป็นเรื่องเล็กครับ ผมก็ได้ข้อมูลมาแค่นี้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวสวนทุเรียนบ้างบ่มากก็น้อยครับ